แดดๆ บ่าย 2 ครับ อยู่นาบ้านนาท่งนะครับ มื้อนี้ขึ้นมาทางพี้ก่อนนะครับ เบิ่งข้าวเหนียวนะครับ ข้าวแอวอ่อนก่อน เบิ่งว่ามีน้ำพอสิได้ใส่ขี้ไก่บ่นะครับ ฝั่งนี้พอใส่แล้ว นี่นะครับ เริ่มเข้ม ขี้ไก่มาใส่ แต่ว่าฝั่งนี้บ่ทันมีน้ำนะครับ เดี๋ยวนับซอยกันครับ มื้อนี้มันมีจักคองซะแท้นะครับ อันนี้นับเป็นหนึ่ง ตัวนี้สองนะครับ มันมี 11 หรือ 12 ซะแท้นะครับนะ คองที่สอง อุ้ย ซ้ายมือก็มีแล้วครับ ซ้ายมือมีน้ำอยู่ ได้ละ ขวามือมี ถ้าซ้ายมี ขวามีแน่นอนครับ ขวาต่ำกว่านะครับ เอา สาม คองที่สาม ซ้ายมือมีเรียบร้อยครับ พอดี ขวามือมีนะครับ พอดี พอดี น้ำสีดำๆ นะครับ สาม สี่ สี่ก็มีน้ำแล้วนะครับ มีละ ก็มีง่าหักลงใส่ไฮ่นาหน่อยหนึ่ง อันนี้คองที่สี่ คองที่ห้า ห้าเป็นจั่งใด คองที่ห้าก็มีนะครับ คองที่ห้าก็มีน้ำแล้ว ทางขวาสิน้ำหลายกว่าแน่ คองที่ห้าอยู่กกหว้าพอดีนะครับ คองที่หกก็มีแล้ว มีน้ำแล้ว มีจนสุด
เออ พอดีเลย
นะครับ
มีเงินซื้อปุ๋ยมาใส่เลย
<laughs> ก็แม่ก็มีจนสุดครับ ผู้ย่างก่อน นี่หกนะครับ คองที่หกมีแล้ว มีจนสุดเลยว่าซั่น พอใส่แล้วครับบาดนี้ เจ็ดก็มี มีโนนหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้โห เจ็ด ไปแบบด่วนจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าแม่ว่ามีแล้ว แปด แปดก็มีแล้วนะครับ ตัวนี้บ่หลายแฮงนะครับ ฝั่งซ้าย แต่ว่าหลายกว่ารอบก่อน รอบก่อนมันบ่มีนะครับ แปด เก้า เก้าก็มี แต่ก่อนมีแต่ขอบๆ นะครับ เก้า แต่นี่บ่หลายปานใด เคิ่งๆ 10 อ้าว 10 แถวที่ 10 10 ก็มีน้ำ 11 11 ก็มี เอ้า มามื้อนี้ได้ 12 คลองพี่น้อง แต่ก่อนคือได้ 11 ซั่น 12 ครับ แต่ก่อนเคยบอกว่า 11 บ่แม่นนะครับ เอา แต่ก่อนคือนับบ่ถืก ไฮ่นี่ เอา ในบักม่วงเริ่มงอกออกมาแล้วบาด เอา บ่ได้เก็บบ่ พุ้นอยู่ในไฮ่นาครับ บักหลาย เอาใหม่ นับหลบไปเบิ่ง เอาหนึ่งเด้อ นับเพาะไปนำกันครับ อันนี้สอง โอ้ย ไม้สวนนะ สอง นี่ไม้ที่มาตัดกันกับไอ้หมีนะครับ เอาออกจากไฮ่นา สอง สาม ไปแบบด่วนๆ เบิ่ง สาม สี่ ห้า หก ไอ้หมีถืกแตนตอดอยู่นี่นะครับ หก เจ็ด เจ็ด ต่อไปมีห้า มันเป็นสิ 12 อีกหรือเปล่า เอานับไปทีละอันนะครับ เจ็ดแล้ว แปด ตัวนี้แปดนะครับ เก้า 10 เอา 12 อีหลีพี่น้อง 10 แล้วเนาะ นี่ 11 บาท 11 เอา เข้าใจผิดมาตลอดว่ามี 11 คลองนะครับ นี่ ตัวใหญ่กว่าหมู่แน่นี่เป็น 12 บาท อ้าว สรุป นาทั้งข้าวเหนียวนี่นะครับ นี่ 12 คลองแบบนี้นะครับ 12 แถว โอเค พอใส่ แต่ว่ากะ ถ้ามีน้ำหลายกว่านี้จักหน่อยสิพอดีนะครับ ใส่ขี้ไก่ โอเคครับ ฝั่งข้าวเหนียวประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ เบิ่งแล้วถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องรถไถสายหวานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกี้ชี้เป้าครับ นะ ข้าวแอวอ่อนก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ